ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อ โอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
โอเคก็ต้องขอกราบสบายดีคุณผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเล่นใน mod ของอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน คือหวานใส่มาหลาย mod มากเลยอะทุกคนมีประมาณแบบยี่สิบกว่า mod เลยมั้งสามเกือบสามสิบ mod เลยอะทุกคนหวานก็แบบไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีตัวอะไรออกมาหรือว่าอะไรยังไงนะคะ ก็ก็นั่นแหละทุกคนคือวันนี้เรามาเอาชีวิตรอดคนเดียวแบบเงาๆอีกแล้ว โซโล่อีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เราเปิดใต้ต้นแอปเปิลนะทุกคน ทุกคนรู้จักเซอร์ไอแซคนิวตันหรือเปล่า คนที่แบบว่าค้นพบแบบแรงโน้มถ่วงอะไรสักอย่างเนี่ยเพราะว่าแอปเปิลตกใส่หัวเขานั่นเองทุกคน นี่แล้วก็เก็บแอปเปิลมาไว้กินนะทุกคน เก็บมาให้หมดเลยเพราะว่าเพราะว่าอาหารตรงทะเลทรายน่าจะหายากนะทุกคนนะ แล้วก็เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะทุกคนแบบว่าหวานไม่สบายอ่ะ อืมก็นั่นแหละทุกคน เหมือนว่าอันเมื่อกี้มันจะน่ายังไม่สุกนะแล้วขุดมาเราไม่ได้อ่ะ อ่า อันนี้น่าจะยังไม่สุกแต่แต่ตัวเอ้ย อะไรอ่ะ TNT Man เฮ้ย T อะ TNT Man เหรอ เดี๋ยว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 อะไรคือ TNT Man เอ้า หายไปแล้ว เอ้า เอาเพิ่งคาดกันไม่ถึงวีเอง อะไรอ่ะ เอ้า เอ้า หรือว่าเขาไม่ได้ออกรูนี้แป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนอุ้ย อ้าว เฮ้ย แอปเปิลฉัน ทำไมตายอ่ะ เอ้า อย่าบอกนะว่า TNT Man ทำเราอ่ะ โอ้ทุกคน แล้วนี่อะไรกระบองเพชรเหรอ อ้าว เอาอะไรเออขุดแอปเปิลก่อนแล้วกัน แต่ว่าทำไมเรามาอยู่ตรงนี้อ่ะ งง งง แล้วเขาอยู่ไหนของเขา เอ้ย โอ้ my god ทุกคนหวานรู้สึกว่าต้นไม้นั้นมันจะเป็นชะตาแบบว่า เราจะมีชะตาเหมือนต้นไม้ต้นนั้น แต่เราไปก่อนดีกว่า เฮ้ยมาอะไรอ่ะ อุ้ย แล้วทำไม TNT Man อยู่ตรงนี้อ่ะ แล้วมันคืออะไร TNT คือระเบิด Man ก็คือผู้ชาย คือแบบอะไรอ่ะ แล้วอะฮะแต่เราอยู่เซิร์ฟคนเดียวนะ TNT Man มาได้ไง เป็นใครยังไงทำไมอ่ะ แต่หวานรู้สึกว่าเขาน่าจะ <laughs> มาเอาชีวิตเรานะทุกคน เพราะว่าเราอยู่ตรงไหนเขาระเบิดตรงนั้นเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ เราทำอะไรผิด เราออกจะน่ารักตะมูตะมีตะงิตะงุขนาดนี้ เรากินได้ไหมเนี่ย กินไม่ได้สักอันเลยอ่ะ อันนี้กินได้ไหมอ่ะ กินไม่ได้เราจะเก็บมาทำไมเนี่ย นึกว่ากระบองเพชรเราจะกินได้สิทุกคนแบบว่ามันมีน้ำอะไร เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ย หูทุกคน ถ้าแบบวิ่งช้ากว่านี้สักหนึ่งวินะ คือแบบตุยอ่ะ ตุยเย่วัตานาเบะไอโกะเลยอ่ะ หูย ตายแน่ๆ แล้วทำไมถึงมี ที เอ็น ที แถวนี้อ่ะ รู้สึกไม่ปลอดภัยเท่าไหร่เลยอ่ะ โอเคเราจะไปบ้านหลังนั้นกันนะทุกคนว่ารู้สึกว่า น่าจะปลอดภัยละมั้ง มั้งนะไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่ก็ยังดีที่มีแบบ ที่แบบที่หลบอ่ะ แล้วมันคือเฮ้ยเสียงอะไร เอ้ยเสียงระเบิด นี่เอ้ยโอ้ โอ้โห หายไปครึ่งบ้านเลยทุกคน โอ้โหว่ารู้สึกว่ามันจะไม่ปลอดภัยแล้วว่ะเอ้ยเสียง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 มาโอ้นั่นไงโหโอ้โห ไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยเราก็ได้ขวานนี้มา ขวานอะไรไม่รู้อ่ะเก็บเก็บมาก่อนแล้วกันเพราะอย่างน้อยเราก็มีแบบ ของที่สามารถใช้ได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้อาหารมาด้วย เฮ้ยแล้วเจ้า TNT Man ไปไหนอะทำไมเห็นแต่ลูกมันอะแบบว่าพวก ที เอ็น ที เล็กๆอะโอ้ยทุกคนว่ารู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่แล้วเราจะทำยังไงดีอะจะเอาชีวิตรอดยังไงเอ้ยหรือว่าการเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงของเราก็คือการหนีจากเจ้า TNT Man นี่หรอ เฮ้ยแต่มันไม่เอาตัวออกมาให้เราเห็นเลยอะโอ้ยเราจะทำยังไงอะเราจะ แล้วก็หนีไม่ถูกสิก็มันแบบว่ามาแค่แบบระเบิดอะไม่มาเป็นตัวเป็นตนอะอันตรายว่ะไม่อะไรทุกคนเรามีขวานแล้วอย่าไปหยองเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันบินได้อะ เฮ้ยทุกคนเหินเป็นนกเลยเอา ที เอ็น ที มีปีกด้วยเหรอเพิ่งรู้โอ้ย เอาไงอะถ้าสมมติทุกคนถ้าสมมติแบบบินโฉกไปโฉกมาแล้วก็ปล่อยระเบิดเงี้ยเราตายแน่ตายร้อยเปอร์เซ็นต์เลนไปซอยเลยอะอุ้ยโอ้โหไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยแถวนี้ก็มีป่าให้เรานะ เฮ้ยเฮ้ย เราน่าจะเอาชีวิตรอดได้แหละ เพราะอาหารก็เยอะอยู่เหมือนกันนี่นี่มีแตงแตงโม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 ลูกโตๆบ่อาย อุ้ยอันนี้ขุดไวก็เยอะ ไวก็เยอะโอเคทุกคน เราไม่ต้องขาดแคลนเรื่องอาหารแล้วแล้วนี่คือลูกแพรหรือเปล่าไม่รู้อ่ะมันยังมันยังไม่สุกอ่ะเรายังกินไม่ได้ โอเคมันน่าจะบินโฉบไปทางนู้นแล้วแหละทุกคนมันน่าจะไม่แบบไม่สนใจแล้วเอ้ย อะไรอ่ะอุ้ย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 เดี๋ยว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 ทำไมลาวาลงแถวนี้เยอะจังอ่ะ อุ้ย อู้ทุกคนป่าไหม้แน่เลยอ่ะโอ้ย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 แล้วทำไมมันถึงมีแถวนี้ ว้ยตกใจหมดโอ้ยทุกคน มันวางมันวางเหมือนนึกว่ามันอะไรซะอีก โอ้โหนอกจากทำ ที เอ็น ที แล้วยังมาทำระเบิดอีกเหรอโอ้ยโอ้โหระวังไม่หยุดเลยโอ้โห อุ้ยเอ้ยไอ้ทุกคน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  อุ้ยทุกคนทุกคนเราจะตายไหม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 ไม่ตายไม่ตายไม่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  เย็นดากโอเคเราอยู่ตรงนี้ทุกคนมันไม่สามารถทำอะไรเราได้แหละมันไม่สามารถแบบว่าเอาไฟมาเผาเราหรือว่าเอาเอาลาวามาใส่เราได้แหละ อุ้ย ลูกโป่ง ลูกโป่งมาได้ไงอ่ะอุ้ยเป่าได้ด้วย เป่าได้ไงต่อ อ๋อแล้วก็มีอันนี้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอุ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยอย่านะ อย่าเข้ามาฉันมีขวานนะเว้ย ให้เลือกเลือกอะไรเลือกอะไรไม่เลือก ตีให้หมด ตีให้หมดหนึ่งหรือสองอะไรคือหนึ่งหรือสอง ไหนไหนอะไรยังไงถ้าฉันเลือกผิดนายจะฆ่าฉันใช่ไหม จะรู้สึกอย่างนั้น ไม่ไม่เหลือทุกคนไม่เหลือดูทรงเนี่ย ให้เลือกลูกโป่ง เลือกทำไมอ่ะ เลือกแล้วได้อะไร เลือกได้อะไรอ่ะ เลือกเลือกอ่ะเลือกก็เลือกอ่ะแล้วอันไหนอ่ะหนึ่งหรือสองอันนี้นะ ไม่งั้นฉันจะฆ่าไหนอ่ะหนึ่งหรือสองโอ้ยหนึ่งหรือเอา ขวาร้ายซ้ายดีแต่ว่าไอ้พวกขวาร้ายซ้ายดีคนใช้มาเยอะแล้วทุกคน มันอาจจะแบบ สลับกันเงี้ยขวาร้ายซ้ายดีงั้นเอาขวา เอาขวาแล้วกัน เฮ้ยแล้วมันย่อไหมอ่ะเราเลือกถูกเหรอ อุ้ยว้ายทุกคนไม่ถูกแล้ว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 อ้ายทุกคนไม่ถูกแล้วไม่ถูกแล้วอ้าย ทุกคนขวานหวาน เพิ่งได้ขวานเทพมา หายเลยเจ้าโง่อะไรเรา ก็เห็นคนพูดเยอะแบบขวาร้ายซ้ายดีแล้วเขาก็ชอบแบบสับจากแบบดีไปเป็นอยู่คันขวาเงี้ย ถ้าเลือกอีกอันจะเป็นลูกโป่งน้ำโอ้โหลูกโป่งน้ำหนู ทุกคนขวานเราอะโคตรเสียดายขวานเลย <sighs> มันไม่ใช่ความผิดฉันซะหน่อยแล้วทำไมมาให้เลือกแต่แรกเราก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้ไง ปะโถ แค่ต่างคนต่างอยู่แต่แรกก็จบแล้วไม่เห็นต้องมาลงมาเลือกอะไรเลย เฮ้ยแล้วมีหน้ามาด่าเราเจ้าโง่ทุกคนดูมันทำตัวดีโคตรปากเสียบเลยอ่ะโอ้ ไหนดูซิจะมีเอาเอาพ่อมดไม่อยู่ กล่องก็ไม่มี ก็ลงไปเถอะไม่มีอะไรให้เอาอ่ะ ไปฮึบ ตรงกลางสุขความว่างไกลโพ้น ไป เราจะไปไหนกันดีอ่ะเข้าป่าไหม หาโอ้ย ตกใจหมด อะไรอ่ะ ทีนทีกับบาซูก้าเหรอ ทุกคนวันรู้สึกว่าลางไม่ดีวันรู้สึกว่าลางไม่ดี รู้สึกลางไม่ดีลางไม่ดีลางไม่ดีอ้า ว่าแล้ว รู้สึกลางไม่ดีตั้งแต่เห็นหน้ามันแล้วว่าโอ้ย อุตส่าห์รู้สึกว่าแบบเอาชีวิตรอดคนเดียวมันก็ดีอยู่แล้วว่าว้ายไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว อุ้ย หลบเข้าเข้าโพรงก่อนแล้วกันอุ้ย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 อันตรายอันตรายเกินไปอาจารย์อาจารย์ เข้าทำดีกว่า โหทุกคนอันตรายมากๆอุ้ยอุ้ยสะเทือนมาถึงเราเลย รู้สึกหัวใจเต้นแรง เฮ้ยรู้สึกหัวใจเต้นแรงเอ้ยอะไรเต้นแดงอ่ะรู้สึกหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่อ้ายฉันกลัวตายเนี่ยอ่า เฮ้ยอีกแล้วอ่ะ เกิดมาก็อยู่ต่อหน้าเลยอ่ะ ไม่อยากตายแล้วอย่ามาชีวิตรอดแบบสงบสงบได้ไหม ได้ไหมถามแค่นั้นได้ไหมอ้าไม่ได้อ้า โอ้โหเอาทุกคนหนีไม่ได้แหละ หนีไม่ได้แล้วอ่ะยอมจำนนดีกว่าตายข้างล่างเลยอ่ะเออตายตรงกลางเลยอ่ะ โอ้แล้วดูมันบินโฉกดิทุกคนดูมันแบบดูมันสนุกมากมั้งโอ้โหมือหนึ่งถือเอ็นทีมือหนึ่งถือบาซูก้าสนุกมากมั้ง โอ้ โหลองมีฉันมีสักอัน หันหลังมาก็เจอเอ๋เลยอะ อะไรเนี่ย หิมะตก อะไร อะไรของแก อุ๊ยอะไรอะเอออ้าว อะไร เพิ่งเกิดเอง อุ๊ยหมดแล้วรีบใช้จังหวะนี้เลยนี้ จังหวะที่มันกำลังเออเออเบอเบอเงอเงอโอ้โหรูสะกวางเชียวโอ้โหแล้วลงมาทำไมเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยจะทำยังไงดี จะหนีไปไหนโอ้ยมันไม่ให้หนีจะให้ไปไหนเนาะ นี่อุ้ยโอ้โห เฮ้ย มองซะแบบโอ้โหโอ้โหลงมาต่อหน้าด้วยโอ้โห โอ้โหทุกคนค้าง โอ้โหสภาพนี้ก็ไม่รอดสิฮะโอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ยเมื่อกี้ระเบิดลูกเดียวเองไม่ใช่หรอทำไมมันรุนแรงขนาดนี้อ่ะ โอ้โหทุกคนมันอยู่ตรงนั้น เออคือจะหนีก็หนีไม่ได้นะทุกคนยอมจำนนเถอะเรายอมตายเพราะไฟดีกว่ายอมตายเพราะระเบิดโอ้โหเป็นรอย โอ้ยอะไรเนี่ยแล้วทำไมเราตายยากจังนะรีบตายเถอะขอร้องจะได้แบบไม่ต้องแบบโดนมันรังกงรังแก เร็วรีบตาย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 จะได้ไม่ต้องโดนมันรังแกเออ เออ เอ้าโอ้แล้วมาเกิดอะไรตรงนี้อีกแล้ว ฉันไปละไปไหนไม่ให้ไป ไม่ให้ไปแล้วฉันจะเอาคืนนายมานี่ นายมาหนึ่งหนึ่งกับฉันดีกว่ามามาหนึ่งหนึ่งกับฉันดีกว่ามา อุ้ยอะอ้าว ไม่ไม่แฟร์ โอ้โห งั้นนายมีมี ที เอ็น ที ฉันมีบาซูก้า หนึ่งหนึ่งกันดีกว่าวัดไปเลยเอาลูกกระสุนมาด้วยดีโถ วัดกันไปเลยอ่ะคือแบบนายแบบขี้โกงเกินฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากเอาแบบเอาคืนอ่ะเออมันโยนไงอ่ะ เอาเอายังไม่ทันหนึ่งหนึ่งยังไม่ทันนับเลย โอ้โหแล้วเนี่ยแล้วของก็ตกเนี่ย โอ้โหทุกคนดูมันทำตัวดีโคตรไม่แฟร์เลย ยังไม่ทันนับเลยมันโยนมาหวันหวันตุยแล้วหวันตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยหน้าสั่นอุ้ยหรือว่ามันจะได้ยินที่เรานินทามัน โอ้ยโอ้โหสภาพนี้ไม่น่าเหลือนะคะทุกคน เออปกปิดตัวเองไว้ อย่าทำอะไรโอ้โหทุกคนแหลกเลยอะ อย่าทำอะไรฉันเลย ทำไมมันเงียบจังอะ เว้ย อุ้ยไม่เงียบแล้วทุกคนไม่เงียบแล้วโคตรบึมบัมซัมเบ้อุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 น่ากลัวจุงมันรู้ไหมเนี่ยว่าเราอยู่ตรงไหนทุกคนไม่น่ารู้หรอกมั้ง อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โอ โอ้โอโอ้โอ no โอ้โอโอ้โอโอ้ no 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 อุ้ยอุ้ย โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นวะ อุ้ยโอ้โหไม่รอดแล้วทุกคน ไม่รอดละ ไม่รอดละอุ้ยทำไมแผ่นดินยุบอ่ะ เป็นทรายอ๋อ อุ้ยอุ้ยอะไรโอ้โห อุ้ยอาติดพิษด้วยอ่ะเอาเข้าไปสมหญิงสมชายอุ้ย อู้ถ้าเราไม่ปิดหัวเมื่อกี้มันคงจะแบบโยนมาใส่เราเยอะทุกคน อย่าเลยอ้าโอ้โหฟ้าผ่าด้วยเย็ดเช่ โอ้โหถ้าจะรุนแรงขนาดนี้ อุ้ยนายเราบอกว่าหนึ่งหนึ่งกันไง ไม่ใช่มาเรารังแกกันขนาดนี้ เร็วมาหนึ่งหนึ่งกันเถอะ มาหนึ่งหนึ่งกันเถอะพวก เร็วเราเราคุยกันได้นะ เดี๋ยว หนึ่งหนึ่งเปล่า อย่าขี้โกงนะ โอ้โหฟังจากเสียง โอ้โห ทุกคนเสียงธนูสุดยอดมาก งั้นนายก็ดึงไปที่ที่มันโล่งๆหน่อยสิ ที่เราสามารถหนึ่งหนึ่งกันได้นะ โอ้ย โอ้โห เอิม เอิมทุกคนทุกคนช่วยตอบวันทีว่านี่ใช่การหนึ่งหนึ่งหรือเปล่ามันใช่การแบบว่าเรามาเตรียมกันหรือเปล่าว่าแบบ อะไรยังไงทำไมเช่นไข่ต่อไปเอาไปไหนอีกแล้วเออได้ไปเลยไปมันอยากยุ่งแล้ว เฮ้ยทุกคน หวานยังไม่ทันได้แก้แค้นมาเลยอ่ะเอ้ยไม่เป็นไรไว้ข้างหน้าแล้วกันทุกคนหวังว่าจะได้เจอกันอีกโอ้โหธนูยังปักหัวมันอยู่เลย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานด้วยนะคะส่วนเจ้า ที เอ็น ที นั้นก็ช่างมันเถอะค่ะทุกคนหวานไม่อยากไปยุ่งกับมันแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 อ่ะอ่าอีกแล้ว เฮ้ยก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานด้วยนะคะอยากให้ทำตัวอะไรหรือว่าคลิปอะไรคอมเมนต์มาบอกได้นะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย see you.